ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 608 ตอน คำวิงวอนขอหลวงปู่ จากคนตาใกล้บอด ตอนจบ ทุกอย่างที่ผ่านมาเหมือนหนึ่งว่าหลวงปู่ได้กำหนดเอาไว้แล้ว ให้น้องวิมได้มาเจอกับคุณอุสาและทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย และท้ายสุด ได้มาเจอกับคุณธนาชู ซึ่งทางช่องขอฝากความหวังเอาไว้ และขอหลวงปู่สวงว่าให้ช่วยน้องวิมให้กลับมาเห็นได้อีกครั้งหนึ่ง เรามารับฟังการเล่าเรื่องราวในชีวิตของน้องวิมกันต่อเลยครับ
แต่ความดันตาน้องก็ดีนะพี่พอน้องไปเมื่อวันที่14ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อืม
ความดันตาน้องก็อยู่ที่10กับ11ก่อนเข้าห้องตรวจน้องก็อธิษฐานหลวงปู่หลวงปู่คะ ขออย่าให้ความดันตาลูกเกิน10กับ11นะคะหลวงปู่ถ้าหลวงปู่มีจริงหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงเหมือนที่ลูกรับรู้ได้
อืม
ไปถึงปุ๊บพี่หมอวัดความดันตาหมอบอกว่า ความดันตาอยู่ที่10กับ11แกยังชมเลยว่าตอนนี้เซลล์ประสาทมันกำลังเริ่มฟื้นขึ้นมันกำลังเป็นฟังก์ชันแกบอกนะพี่แกบอกว่าแต่มันอาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าระบบประสาทอะพี่มันฟื้นยากมากแกพูดอย่างนี้ ส่วนหมอรามาก็บอกนะว่าคุณโชคดีมากเลยที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนบางคนผ่าแล้วผ่าอีกผ่าแล้วผ่าอีกบางคนผ่าจนมืดไปเลยนะพี่ค่ะ
เหรอ โอ้โห
แต่น้อง9เดือนย่างเข้าเดือนที่10แล้วพี่ความดันตาน้องก็คุมได้อยู่ที่10 11 10 11มาตลอดนะพี่
แล้วการคุมหรือใช้คุมยังไงอ่ะ
แต่น้องกินน่ะพี่หลังจากผ่าปุ๊บน้องกินแปะก๊วยสมุนไพรแปะก๊วยที่มันไปช่วยแบบ
อ๋อ
ไอ้เนี่ยค่ะช่วยบำรุงประสาทบำรุงเซลล์ประสาทอะไรเงี้ยน้องก็กินพวก
อื ม
แปะก๊วยแล้วก็เม็ดเก๋ากี้น้องก็เอามาชงกินแล้วก็ลูทีนแล้ววิตามินเอแล้วฟิชออยล์น้ำมันปลาเนี่ยพี่น้องกินทุกอย่างเลยค่ะ
อืม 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 อืมอืมอืม อืมพี่อู๋กิน fish oil ต้องเป็นทูน่านะ
ค่ะเพราะมันจะทำให้เส้นเลือดเราไม่หนืดไงพี่
อืม
น้องก็กินทุกอย่างแหละพี่
เออก็เอาละก็ต้องรอดูผลนะ ที่หลวงปู่พูดทิ้งท้ายไว้ว่า
ค่ะ
ต้องอดทนหน่อยใช่ไหม
ใช่พี่
ก็อาจจะเหมือนกับว่า ให้มาเจอกับพี่อูพี่อูไปเจอกับคุณธนา แล้วคุณธนานี่ก็จะช่วยเหลือมา
ท่าน พี่อู๋แล้วน้องแปลกใจอีกอย่างหนึ่งนะที่วันนั้นน้องก็ฟังที่พี่อู๋สัมภาษณ์อาจารย์สมบัติอ่ะ
เพราะเมื่อก่อนพี่อู๋ก็จะช่วยแกทำนู่นทำนี่ไอ้แกทำสารทำอะไรของแกน่ะก็ช่วยแกอะไรแก
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เออแต่ก็ยังช่วยแกนะถ้ามีอะไรแกมาบอกว่าผิวจะช่วยไม่มีปัญหาอะไร
แต่อาจารย์ น้องก็ไม่ได้ร่ำรวยอ่ะพี่ยิ่งตอนนี้ลาออกจากงานแล้ว
อืม อืม
เหลือแฟนน้องทำงานคนเดียวแต่พอดีว่าลูกๆก็จบมีงานทำแล้วก็โล่งใจไปเปาะหนึ่งอ่ะพี่แต่ก็ยังแบบเราก็
อืม
ไหนเราจะต้องต่อสู้กับโรคเราอีกไหนจะต้องต่อสู้กับค่าใช้จ่ายยาแต่ละเดือนอีกอ่ะพี่อูมันก็หนักอะนะ
อืม ไอ้อย่างนี้มันเบิกได้ไหม
อ๋อไม่ได้เลยค่ะพี่เพราะว่าอย่างแปะก๊วยนี่น้องก็สั่งซื้อที่คลินิกหมอชำนาญไม่ได้เลยพี่
อืม
เว้นแต่เราจะเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย แต่โชคดีตรงที่ว่าเราสามารถเข้าของราชการได้ทั่วประเทศอะไรเงี้ยพี่ศิริราชจุฬาอะไรเราไปได้ก็ไม่เสียตังอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางอ่ะนะพี่เนาะ
อืม
ก็ต้องต่อสู้อ่ะพี่น้องทำมาทุกวิถีทางละ
เรายึดถือหลวงปู่กันคำสุดท้ายว่ากูจะให้มึงหายแต่มึงต้องอดทนหน่อยโอเคก็อาจ
ใช่
จะแบบว่ามาเจอกับคุณธนาชูนี่ก็ได้ไม่แน่
ธนาชู
เออ
น้องก็ติดตามมาเกือบทุกคลิปอะพี่แต่น้องไม่สามารถจะกดให้พี่ได้เพราะน้อง
อืมอืมอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังมองไม่เห็นไงพี่
ไม่เป็นไร แล้ววันไหน
น้องก็ยังบอกแฟนน้องบอกว่า
มองเห็น ค่อยกด
ใช่ โอ้ถ้าวันไหนมองเห็นน้องก็จะกดรัวๆแล้วน้องก็อธิษฐานหลวงปู่นะว่าหลวงปู่ถ้าลูกกลับมามองเห็นได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยลูกจะเล่าเรื่องของลูกอภินิหารของหลวงปู่
<laughs> อืม อืม อ่า อืม
ให้กับคลิปของคุณอริชัยฟังทุกอย่างโดยไม่ได้แบบ ไม่ได้มีข้อกังขาไม่ได้มีอะไรเลยน้องก็อธิษฐานกับหลวงปู่นะพี่
อืม อืมจากการที่ได้พูดคุยกับคุณธนาชูที่มีความมุ่งมั่นที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนเพราะท่านก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันกับทางช่องที่เป็นสะพานบุญให้กับคนที่ตกทุกข์ให้ได้คลายจากความทุกข์ได้บ้างไม่มากก็น้อย คุณธนาชูจะเดินทางออกจากบ้านที่บ้านฉางตี 4มุ่งหน้าสู่จังหวัดแพร่ พวกเรา มาเอาใจช่วยคุณวิมให้ได้สายตาคู่เดิมที่กลับมามองเห็นได้อีกครั้ง คงจะเกิดปาฏิหาริย์ให้เราได้เห็นกัน อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ